มีรถยนต์ป้ายแดงขับมาแล้วอยู่ๆก็มาจอดที่บริเวณชายแดน เหมือนกำลังจะลักลอบนำข้ามแดนไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปขอตรวจค้น ปรากฏว่าคนขับรถคันนี้นะคะ ก็พยายามหลบหนี ในที่สุดเจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวเอาไว้ได้ พร้อมกับยึดรถมาทำการตรวจสอบต่อไปค่ะ กองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจ ทัพเจ้าตาก ปฏิบัติการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ บริเวณบ้านลิเช ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นการเฝ้าตรวจตามปกตินะคะ เพื่อป้องกันการลักลอบทำผิดกฎหมาย ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่พบรถยนต์ต้องสงสัย1คัน ขับมามุ่งมาตามเส้นทางเลียบแนวชายแดน และหยุดจอดในลักษณะที่หันทางหน้ารถเนี่ยนะไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่จึงขอเข้าตรวจค้น ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ขอเข้าตรวจค้น คนขับรถคันดังกล่าว พยายามขับรถหลบหนีเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถสกัดกั้นจับกุมไว้ได้ ทั้งคนขับแล้วก็สกัดกั้นยึดรถไว้ได้นะคะ ทราบชื่อคนขับคือนายคมสันจินดาธรรมเป็นชาวอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ และหลังตรวจสอบทราบว่าคนที่ขับมาเนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของรถหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์นะ เพราะว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์รถยนต์ป้ายแดงคันนี้เป็นคนกรุงเทพ เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดรถส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวง เดี๋ยวจะต้องไปสอบสวนขยายผลกันต่อค่ะว่านี่เป็นรถที่ถูกขโมยมาเตรียมจะลักลอบนำข้ามแดนหรือไม่ หรือไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอะไรหรือเปล่า ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะคะ ก็แจ้งข้อหากับคนขับรถคันนี้ และจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เรื่อง